ความเคยชินสร้างอนาคตอย่างไรนะคะ สิ่งใดก็ตามที่เราทำอะไรไปตามความเคยชิน เราจะรู้สึกว่ามันปลอดภัย มันรู้สึกคุ้นเคย มันรู้สึกว่าตัวเราอยู่ใน comfort zone อะไรก็ตามที่เราทำไปตามความเคยชิน เขาจะสร้างความเคยชิน และสมองก็จะรับรู้ความเคยชินนั้น พอเจอกับอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ความเคยชินขึ้นมา มันจะเกิดอาการอิอะในชีวิตละ ใครก็ตามที่คุ้นชินกับความเคยชินใดๆมา สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือผลลัพธ์ในปัจจุบัน ด้านใดก็ตามที่มันเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่สะท้อนของความเคยชินในอดีตของคุณ ความเคยชินเนี่ยมันหล่อหลอมเราทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสำเร็จ การสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย หรือการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวแบบไหน ความรักแบบไหน หรือแม้กระทั่งการสร้างบุคลิกหน้าตา รูปร่าง หรือความแข็งแรงของร่างกาย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกหล่อหลอมมาจากความเคยชินทั้งสิ้น มนุษย์ส่วนใหญ่จะไม่รู้ตัวเลยว่าเฮ้ยความเคยชินที่เขาทำมา มันได้สร้างผลลัพธ์อะไรบางอย่างแบบที่เขาต้องการแล้วหรือเปล่าวดีถามว่าจะมีใครสักกี่คนที่ย้อนกลับมาดูว่านิสัยของฉันน่ะมันส่งผลหรือมันสอดคล้องกับเป้าหมายความฝันที่ฉันต้องการหรือเปล่า ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจออยู่ในชีวิตปัจจุบันนี้ มันล้วนแล้วแต่เป็นผลมาจากความเคยชินในอดีตที่คุณทำทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความสำเร็จ เรื่องความรัก เรื่องใดๆก็ตามที่คุณเจออยู่ในทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องของโชคชะตาที่ใครก็ตามมายัดเยียดให้กับคุณว่าเธอคือโชคร้าย เธอคือโชคดี แต่สิ่งที่คุณเจอในทุกวันนี้ มันได้ผ่านการสร้างจากตัวของคุณเองในอดีต ตัวคุณเป็นคนสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง และผลลัพธ์ที่คุณเจอในปัจจุบันนั่นคือผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณเคยสร้างไว้ในอดีต อาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยสร้างอะไร ฉันอยากจะร่ำรวย ฉันอยากจะมีความสุขแต่ทำไมไอ้สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย มันตรงข้ามเลยอ่ะ ฉันไม่ได้ต้องการจะสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองนะ ฉันไม่ได้ต้องการจะสร้างความยากจนให้กับตัวเองนะ คุณดูนะว่าดีจะอธิบายให้คุณฟังว่าคุณได้สร้างอะไรไว้แบบไหนในอดีต กระบวนการสร้างที่เราทุกคนได้เคยสร้างไว้ในอดีต มาจากขั้นตอนของกระบวนการสร้าง3ขั้นตอน นั่นก็คือการสร้างขั้นแรกในระดับของความคิด คิดทุกวันคุณคิดอะไร คุณโฟกัสในการครุ่นคิดอยู่กับเรื่องอะไร นั่นคือพลังงานเริ่มต้นในการที่รอฟอร์มตัวที่จะไปเป็นความจริงในชีวิตของคุณแล้ว แต่นี่คือพลังงานในระดับที่อ่อนที่สุด ในขั้นที่2 กระบวนการใช้คำพูด มันจะมีความหนาแน่นของพลังงานมากขึ้น เมื่อคุณคิดและคุณพูด พลังงานมันจะฟอร์มตัวกันใหญ่มากขึ้น และมันจะทำให้ความเป็นจริงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมารวดเร็วมากยิ่งขึ้น นี่คือกระบวนการสร้างในขั้นที่2 และมากกว่านั้นในกระบวนการสร้างในขั้นที่3 นั่นก็คือเมื่อคุณคิดถึงเรื่องไหน และพูดถึงสิ่งไหนด้วยความมั่นใจด้วยความที่เป็นเนื้อเดียวกัน และคุณได้ลงมือทำไปตามความเชื่อแบบที่คุณคิดแบบที่คุณพูดและแบบที่คุณลงมือทำนี่คือกระบวนการสร้างใน3ขั้นตอนที่สมบูรณ์เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วโลกของเราอยู่ในโลกของพลังงานทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเงินทองอยู่ดีๆมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองแต่มันล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นมาจากความคิดและเมื่อเราคิดเรื่องไหนย้ำๆซ้ำๆเยอะมากขึ้นใส่พลังงานที่มันเพิ่มมากขึ้นในกระบวนการสร้างของการใช้คำพูดและลงมือทำในทิศทางเดียวกันด้วยความเชื่อเต็มเปี่ยมนี่คือกระบวนการสร้างที่คุณได้สร้างไว้แล้วในอดีตถ้าพูดในเชิงศาสนานั่นก็คือกรรมสิ่งที่ใครบอกว่าชาติที่แล้วฉันคงทำกรรมมาเยอะฉันถึงได้รับกรรมในแบบนี้อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่หลายๆคนคิดว่าในชีวิตที่รู้สึกว่าตกระกรรมลำบากในปัจจุบันมันเป็นผลของอดีตชาติมันเป็นผลของการที่เราเคยทำไว้นานมากจนฉันจำไม่ได้เมื่อใครก็ตามที่โทษว่านั่นคือโชคชะตานั่นคือฟ้าดินได้ลิขิตไว้แล้วและนั่นไม่ใช่การกระทำของตัวฉันเขาจึงไม่ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันตัวเราคือต้นเหตุทั้งสิ้นตัวเราคือคนที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้มันปรากฏเกิดขึ้นมาเป็นจริงในชีวิตปัจจุบัน ผ่านมโนกรรม วจีกรรมและกายกรรม ในทางศาสนาพุทธในกระบวนการสร้างหรือในสิ่งที่เราเรียกว่ากรรมมันคือกระบวนการสร้างที่เหมือนกับกระบวนการสร้าง3ขั้นตอนที่เมื่อกี้วดีได้พูดไปแล้ว แต่กรรมที่พูดถึง มันไม่ได้เกิดจากเมื่อชาติปางก่อนมันอาจจะมีบางส่วนนั่นแหละแต่ในชาติปางนี้นี่แหละเราได้สร้างกรรมมาตลอดทุกเวลา เดี๋ยวดีจะยกตัวอย่างให้ฟังแบบที่ชัดเจนนะคะสมมุติว่าวดีจะยกตัวอย่างเรื่องของความร่ำรวยละกันนะคะทุกคนอยากได้ความร่ำรวยอยากจะเป็นเศรษฐี อยากจะมีเงินใช้แบบสบายๆนะคะนั่นคือความใฝ่ฝันของผู้คนมากมาย แต่หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วแบบฉันอยากได้ความร่ำรวยแต่ทำไมบางคนถึงรวยได้แล้วฉันถึงรวยไม่ได้คุณดูนะวดีจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของความเคยชินแล้วนะนั่นเป็นเพราะความเคยชินของคนที่รวยกับความเคยชินของคนที่ยังไม่รวยมันแตกต่างกัน ความเคยชินของคนที่ยังไม่รวยนั่นก็คือ เขาได้ใช้ความเคยชินในการสร้างแต่สิ่งที่ยากจน คนที่ยังไม่รวย ได้ใช้ความเคยชินในการสร้างทางความคิด คิดถึงแต่สิ่งที่ยากจน คิดถึงแต่สิ่งที่ขาดแคลน คิดถึงแต่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คิดถึงแต่สิ่งที่ฉันมีไม่พอ ฉันต้นทุนน้อย ฉันไม่มีวาสนา นี่คือความคิดที่มันอยู่ในหัวเราอะแล้วมันเป็นต้นทุนในการที่ทำให้เราเชื่อแบบไหน เราจึงลงมือกระทำไปในแบบที่เราเชื่อ เมื่อเรามีความเคยชินเกี่ยวกับความคิดว่า ฉันเกิดมาจน ฉันคงไปไม่ได้ไกลกว่านี้ ฉันเกิดมาไม่มีต้นทุน เหมือนคนอื่นเขา ฉันจะเอาต้นทุนที่ไหนไปสู้คนอื่น คุณเห็นไหม นี่คือความคิดนะ ฉันไม่มีต้นทุน ฉันทำอะไรไม่ได้หรอก ฉันไม่มีการศึกษาสูง ฉันไม่รู้จะไปทำอะไร ตอนนี้ออนไลน์มาแรงหรอ แต่ฉันอายุน้อยเกินไป อายุมากเกินไป ฉันไม่รู้เทคโนโลยี ฉันไม่มีมือถือที่แบบไฮเทค ใดๆก็ตามที่เป็นสารพัดข้ออ้าง คุณเห็นไหมว่าไอ้ข้ออ้างทั้งหลายมันคือความคิด มันคือสิ่งที่เราคิด และเราก็จะคิดกับตัวเอง และคิดกับสภาพแวดล้อมใดๆก็ตาม สิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่มองไม่เห็น จากหน่วยพลังงานที่มันเล็กที่สุดอ่ะ นั่นคือพลังงานของความคิด เมื่อคุณได้เก็บสะสมพลังงานของความคิดอะไรมากขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนกับสมมติว่าคุณคิดว่า โอ้ยฉันคงเป็นไปไม่ได้ ฉันไม่มีต้นทุน เหมือนกับคุณกำลังเอาเหรียญบาทไปหยอดกระปุกฝั่งความยากจนน่ะ ทุกครั้งที่คุณคิดเกี่ยวกับตัวเองแบบนี้ นั่นคือการที่คุณเอาเหรียญไปใส่ทีละ1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ แต่ไปใส่ในฝั่งของความยากจน นี่คือความเคยชินโดยที่เราไม่เคยรู้เลยว่า เฮ้ย เราคุ้นชินกับการคิดแบบนี้ นั่นคือความคิดลบแล้ว ไอ้ความคิดลบมันไม่ได้แปลว่าแค่การที่เราคิดว่าเราจะไปทำร้ายใคร หรือเราจะไปฆ่าใครตาย เราจะไปแย่งชิงใครมาเป็นคู่ของเราไม่ใช่ แต่ความคิดลบหรือพลังงานลบคือ ความคิดที่มันไม่สร้างสรรค์ ที่มันไม่ตรงและสอดคล้องกับเป้าหมายของเรา นี่คือความคิดลบแล้ว ดังนั้นถ้าความเคยชินของเรา เราคิดแต่แบบเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันนึกหน้าตัวเองตอนรวยไม่ออก ความคิดที่มันผุดขึ้นในหัวเต็มไปหมดเลย แต่ความคิดเหล่านี้มันอาจจะมาจากสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่าง เช่น คุณเห็นใครก็ตามที่อยู่แวดล้อมตัวคุณน่ะ เป็นคนที่พูดถึงแต่ความยากจน เป็นคนที่พูดถึงแต่ความขาดแคลน เป็นคนที่เอาแต่บ่นก่นด่า บ่นรัฐบาล บ่นโชคชะตา บ่นโควิด บ่นเศรษฐกิจ บ่นใดๆ นี่แหละคือความเคยชิน ความเคยชินมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดกับตัวเอง เป็นความคิดของเรา และเป็นสิ่งเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ ดังนั้นเมื่อใครก็ตามที่มีความเคยชินเกี่ยวกับเรื่องของความยากจนแบบนี้ มันจึงได้เกิดกระบวนการสร้างความยากจนที่มันตัวใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเมื่อเราคิดอย่างเดียวไม่พอแต่เราพูดด้วย เราพูดกับตัวเองว่าอย่าไปฝันไปไกลเลยว่ะ เราไม่มีต้นทุนเราอยู่ได้แค่นี้จะไปเอาอะไรมากมาย มีข้าวกินมีที่นอนก็พอแล้ว นี่ก็คือความเคยชินในการใช้คำพูดเพราะอะไร เราพูดแบบนี้เพราะเราคิดว่าสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นหรือเป้าหมายความฝันของเราอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราจึงเชื่อแบบนั้น และเราจึงใช้คำพูดแบบนี้มาปลอบใจตัวเองว่าเฮ้ยอย่าฝันไปไกลเลย ยิ่งฝันเยอะเดี๋ยวเจ็บหนัก แต่ไอความคิดอ่ะมันคือกระบวนการสร้างในขั้นแรกแล้ว และเราคิดแบบนี้ตลอด และเราก็พูดแบบนี้ตามความเคยชินของเราตลอดนี่คือกระบวนการสร้างที่สร้างความยากจนให้มันตัวใหญ่มากขึ้นแล้ว และในกระบวนการของการลงมือทำ เมื่อเราคิดแบบนี้และเราพูดแบบนี้ นั่นแปลว่าเราต้องมีความเชื่อเต็มเปี่ยมว่าฉันต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดชีวิต ฉันจะไม่มีทางไปไกลกว่าภาพที่ฉันเห็นตรงหน้า ฉันคงไม่สามารถจะสำเร็จร่ำรวยมากมายใหญ่โตแบบที่ฉันอยากจะได้ได้นี่คือความเชื่อ ดังนั้นเมื่อใครก็ตามที่มีความเชื่อเต็มเปี่ยมแบบนี้ ในการกระทำเขาจึงไม่ลงมือทำอะไรเลย เพราะ เขาจะทำทุกอย่างไปตามความเชื่อของเขาเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเขาเชื่อว่าเขาไม่สามารถจะทำอะไรได้ดีไปกว่านี้ได้ เขาจึงทำอะไรไปตามความเคยชิน ไปตามคอมฟอร์ตโซนแบบที่เขาเจอมาตลอดชีวิต นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมคนที่เขายากจน คนที่เขายังไม่มี เขาจึงไม่สามารถออกจากกรอบเดิมๆได้ เพราะเขาไม่สามารถฝ่าทะลุความเคยชิน ในความคิด ในคำพูด ในการลงมือทำ และในการสร้างความเชื่อในอดีตของเขาได้ ความเคยชินของคนที่ยังไม่รวย ก็จะวนเวียนอยู่กับเรื่องของความขาดแคลน อยู่กับการที่ไปโทษคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอยู่กับการที่ไม่เคยหันกลับมารับผิดชอบตัวเอง ไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยใครจะสุข ใครจะทุกข์ ใครจะมีความรักดีๆ ใครจะร่ำรวย ใครจะสำเร็จ มันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลย แต่มันเกี่ยวข้องกับตัวฉันเองเพียงคนเดียว ฉันคือคนเดียวที่ฉันต้องรับผิดชอบ ทุกความสุข ทุกความสำเร็จ ทุกความมั่งคั่งร่ำรวยฉันคือหนึ่งเดียวของความสำเร็จในทุกอย่างที่ฉันต้องการ แต่คนที่ยังไม่สำเร็จเขายังคงใช้ความเคยชินในการเฝ้าคิด ในการเฝ้าพูด และในการเฝ้าลงมือทำตามความเชื่อที่เขาเชื่อมาแบบว่าฉันเป็นได้แค่นี้ ฉันทำได้แค่นี้ ฉันคงไปไม่ได้ไกลกว่านี้ ดังนั้นในชีวิตของคนเหล่านี้จึงอยู่ในกระบวนการของการโทษคนอื่นตลอดเวลา อยู่ในกระบวนการของที่เรียกว่าพลอยฟ้าพลอยฝน เมื่อเศรษฐกิจดีก็อาจจะมีโอกาสดีเข้ามา แต่ก็ต้องรอคอยโชคชะตาว่าเฮ้ยชีวิตฉันเนี่ยปีหน้าฉันจะดวงดีหรือยังดีเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน แต่วันนี้ดีรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ว่ะ ไม่ว่าใครจะมาบอกว่าเราจะดีหรือเราจะไม่ดี มันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลย มันเกี่ยวกับตัวเองสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มคนที่ร่ำรวยนะคะ หลายคนอาจจะมองแบบระยะไกลอ่ะที่ไม่ได้เป็นตัวเขาว่า ต้นทุนเยอะ การศึกษาสูง มีโอกาสดี พ่อแม่ support หรือใดๆก็ตาม แต่ถ้าไปถามเขาไปถามคนที่ร่ำรวยจริงๆอ่ะเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ สิ่งที่ใครหลายๆคนมองเขามา มันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ แต่คนที่ร่ำรวย เขามีความเคยชินในแบบของคนร่ำรวย นั่นก็คือเขาเคยชินกับการสร้างในความคิดว่าไม่สนว่าจะมีต้นทุนใดๆหรือเปล่า แต่ฉันจะเอา ฉันไม่สนว่าความขาดแคลนมันอยู่ตรงหน้าหรือยังไง แต่ฉันไม่เชื่อว่าสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้ามันจะอยู่กับฉันไปตลอดชีวิต ฉันไม่รับ นี่คือความคิดที่มันสตรองที่เขาจะต้องให้แรงบันดาลใจกับตัวเองตลอดเวลา เขาไม่สนว่าวันนี้จะยังมีเงินไม่พอ แต่เขาเชื่อว่าตราบใดก็ตามที่เขายังมีลมหายใจ เขาต้องไปได้ นี่คือกระบวนการของความคิด หรือคนที่เขาร่ำรวย เขาจะวนเวียนอยู่กับความคิดแบบนี้ คุณนึกออกไหม เขาจะไม่ยอมแพ้ ไม่สนใดๆทั้งสิ้น แล้วแทนที่ความคิดจะไปจมจ่อมอยู่กับความไม่มีความขาดแคลน แต่เขาจะย้ายโฟกัสของเขา และไปคิดซิว่า เฮ้ยทำอะไรดีวะ ทำอะไรให้มันร่ำรวยได้อะ มันไม่มีประโยชน์ที่จะไปคร่ำครวญแต่ความยากจน แค่เรานะ จะหันไปมองความยากจน หรือหันไปโฟกัสความร่ำรวย มันคือการเลือกแล้วที่คุณจะหันไปทางซ้ายหรือหันไปทางขวา ดังนั้นการที่คุณบอกว่าฉันไม่รวย นั่นคือคุณได้เลือกแล้วที่คุณจะหันหัวไปทางซ้าย หันไปทางสิ่งที่ความยากจนหรือคนยากจนเขาอยู่ แต่ถ้าคุณตอนนี้คุณยังไม่ได้ยืนอยู่ในจุดที่เรียกว่าร่ำรวยแบบที่ใจตัวเองต้องการ แต่คุณไม่ได้หยุดมองอยู่กับตรงนี้ คุณหันไปอยู่ตรงที่คนร่ำรวยเขาอยู่กัน ไปดูซิว่าเฮ้ยคนรวยเขาคิดกันแบบไหน อย่าลืมนะว่าคนรวยจะมองเห็นแต่โอกาส คนมันยังไม่รวยจะมองเห็นแต่อุปสรรค แต่คุณรู้ไหมว่าบางครั้งโอกาสมันก็คืออุปสรรค แล้วแต่ว่าใครจะรู้ว่า อุปสรรคมันมีชื่อจริงว่าโอกาส เหมือนกับ คนเดียวกัน แต่คุณมองด้านหน้าหรือด้านหลัง ถ้าใครก็ตามที่บอกว่า เฮ้ย ฉันเจอแต่อุปสรรค นั่นคือคุณมองด้านหลัง แต่แค่คุณพลิกมุมมองนิดเดียวอ่ะคุณมาหยุดแล้วก็มองด้านหน้า มองไอ้ตัวที่คุณบอกว่ามันคืออุปสรรคอ่ะดูให้ดีๆมองหาให้ดีๆและมองหาบทเรียนหรือมองหาแง่บวกจากทุกสิ่งที่คุณเจอ คุณจะสามารถหาสิ่งที่เรียกว่าโอกาสได้จากสิ่งที่เรียกว่าอุปสรรค ดังนั้นคนที่เขาร่ำรวยความคิดของเขาจึงครุ่นคิดอยู่กับสิ่งที่เป็นบวกอย่างเดียว เมื่ออยากรวยก็คิดสิว่าเฮ้ยทำไงที่จะรวยได้ เมื่อเงินมันยังไม่พอเฮ้ยลองดูสิว่าทำยังไงที่จะมีเงินเพิ่มขึ้นได้เฮ้ยถ้าความสำเร็จฉันหรือเป้าหมายฉันมันยิ่งใหญ่มากคุณลองดูสิว่ามันจะมีหนทางยังไงที่จะไปให้ถึงความสำเร็จนั้นมันคือการเรียนรู้แต่ว่าดีบอกได้เลยว่าคนที่สำเร็จคนที่ร่ำรวย มันไม่มีใครฟุกนะแต่เขาคนนั้นอ่ะเป็นคนที่ร่ำรวยแบบพลังงานในตัวมันเป็นแบบนั้นมันได้เป็นแบบนั้นโดยเนื้อแท้มันจึงทำให้คนคนนั้นน่ะร่ำรวยและสำเร็จ คุณลองดูสิว่าแท้จริงแล้วเนี่ยถ้าเรายอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมันคือโลกของพลังงานพลังงานคือสิ่งที่อยู่ในตัวอยู่ในสิ่งทุกสิ่งบนโลกอยู่ในเงินเงินก็คือพลังงาน ร่างกายของเราที่ดูเหมือนว่าจะเป็นสสารเป็นสิ่งที่จับต้องได้แต่แท้ที่จริงแล้วอ่ะเมื่อใช้กล้องที่มันมีขนาดขยายลึกลงไปมากเท่าไหร่เมื่อดูอนุภาคให้มันเล็กลงไปจนถึงที่สุดอ่ะมันกลับพบว่ามันคือความว่างเปล่ามันไม่มีสสารแต่มันคือการรวมตัวของพลังงานเท่านั้น ตัวของเราก็คือพลังงานเหมือนกัน และสิ่งที่ทำให้เราอ่ะเรียกว่าเป็นคนที่สำเร็จร่ำรวยหรือเป็นคนที่ไม่ร่ำรวยนั่นคือพลังงานในตัวของเราคำว่าพลังงานในตัวของเราคือการที่เราเป็นแบบไหนการที่เรามีนิสัยแบบไหนการที่เราใช้ความเคยชินแบบไหนคนร่ำรวย เขามีความเคยชินในการที่เขาใช้ความคิดในการสร้างความร่ำรวยไงเขาจะเอาโฟกัสของเขาเอาสายตาของเขาโฟกัสเฉพาะเรื่องที่ทำให้เขาร่ำรวย เขาจึงร่ำรวย เมื่อโฟกัสของเขาไปจับจ้องอยู่ที่เรื่องอะไรเรื่องนั้นจะขยายตัวแปลว่ามันจะขยายเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเมื่อคนที่ไม่ร่ำรวยเขาจะเอาโฟกัสเอาความคิดเอาคำพูดไปบ่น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 อยู่กับความไม่มีบ่นอยู่กับความขาดแคลนมันจึงทำให้ไอ้ความไม่มีกับความขาดแคลนเนี่ยมันใหญ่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 มากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันคนที่เขาร่ำรวยเขาก็อาจจะเจอกับสถานการณ์เดียวกันแล้วดีจะบอกว่าคนที่เขาร่ำรวยอ่ะน้อยมากเลยนะที่จะมีต้นทุนมาก่อนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย กลุ่มคนที่ร่ำรวยเขาสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนเขาสำเร็จด้วยตัวของเขาเองใครก็ตามที่คิดว่าคนรวยเขารวยอ่ะเพราะเขาสร้างจากต้นทุนที่เขามีคุณรู้ไหมแค่การตีค่าว่าอะไรคือต้นทุนในความสำเร็จหรืออะไรคือต้นทุนในความร่ำรวยก็แตกต่างกันแล้วที่ยังไม่รวยมักจะมองว่าเขาไม่มีต้นทุนจากสิ่งที่เขาไม่มีฉันไม่มีเงินฉันไม่มีการศึกษาฉันไม่มี connection แล้วก็เอาแต่พูดว่าฉันไม่มีต้นทุนใช้ข้ออ้างที่ฉันไม่มีเพื่อทำให้มันดูดี แต่แท้ที่จริงแล้วอ่ะต้นทุนของคนที่สำเร็จหรือต้นทุนของคนที่ร่ำรวยกลับไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเลยที่ทำให้เขาสำเร็จยิ่งใหญ่และร่ำรวยแต่สิ่งที่เป็นต้นทุนที่มันสุดยอดที่สุดอ่ะมันคือต้นทุนของใจมันคือต้นทุนที่อยู่ภายในความคิดของคนที่ร่ำรวยอ่ะไม่ว่าสถานการณ์ตรงหน้าจะเป็นยังไงเขาจะไม่ยอมดิ่งลงไปตายตามสถานการณ์ตรงหน้าแต่เขาจะดึงตัวเองขึ้นมาด้วยเสมอว่าฉันไม่เชื่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าฉันไม่ยอมรับว่าความยากจนหรือความไม่มีตรงหน้ามันจะเป็นสิ่งที่ถาวรฉันมั่นใจว่าฉันสามารถสำเร็จได้ร่ำรวยได้หยุดแค่ตรงนั้นและไม่เอาโฟกัสไปคร่ำครวญเอาโฟกัสไปจดจ้องอยู่กับความร่ำรวยทำยังไงดีวะที่ฉันจะสร้างความร่ำรวยได้ฉันอยากจะสำเร็จในหน้าตาแบบนี้แต่มันยิ่งใหญ่มากเลยอะตอนนี้ฉันยังคิดไม่ออกเลยว่าจากจุดตรงนี้ไปจนถึงจุดตรงนั้นอะฉันจะทำยังไงวันนี้วดีจึงได้รู้เลยว่าสิ่งที่ผ่านมาที่ทำให้เราได้รับผลลัพธ์แบบนี้มันเป็นเพราะความเคยชิน ความเคยชินในอดีตในการใช้ความคิดเราคิดอะไรด้วยความเคยชิน ถ้าในอดีตเราใช้ความคิดคิดถึงแต่ความยากจนคิดถึงแต่โทษคนอื่นคิดถึงแต่สิ่งที่มันไม่มีคิดถึงแต่การไปอิจฉาคนอื่นมันจึงเป็นการที่เราผลักความร่ำรวยอ่ะ เราต้องกลับไปดูตัวเองว่าเราได้สร้างความเคยชินแบบไหนมาในชั่วชีวิตนี้เพราะการที่ใครก็ตามจะเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตอ่ะ สิ่งที่เขาจะต้องทำเหมือนกับรื้อบ้านใหม่ทั้งหลังอ่ะ นั่นคือการเปลี่ยนความเคยชิน เราจะต้องกลับไปดูว่าเฮ้ยถ้าเราอยากได้ความร่ำรวยแต่เราได้สร้างความเคยชินเกี่ยวกับความยากจนมาตลอดหรือเปล่า เราได้ปลูกต้นของความยากจนพูดถึงแต่สิ่งที่มันไม่มีเห็นใครที่รวยมาแล้วก็แอบอิจฉาว่าหรือเราอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยชื่นชมกับความสำเร็จหรือความร่ำรวยของใครหรือเปล่าสิ่งที่พูดมาเนี่ย คืออาจจะไม่ได้เป็นทั้งหมดแต่ก็มีบางส่วนที่เราไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเคยเป็นมา มันเป็นพลังงานที่มันต่อต้านความสำเร็จมันเป็นพลังงานที่ต่อต้านความร่ำรวยขนาดนี้เลยเหรอเราจะดีเราต้องดีได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นคนที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราเองนั่นก็คือตัวเราแต่สิ่งที่มันอยู่เบื้องหลังมันเป็นเหมือนกับอะไรลึกๆอ่ะ นั่นก็คือว่าเราได้สร้างความเคยชินแบบไหนคุณลองกลับไปดูสิว่าถ้าใครก็ตามที่ อยากร่ำรวยแต่ไม่รวยสักที นั่นก็คือเขาได้สร้างแต่ความเคยชินในกระบวนการสร้างแต่ความยากจนมาตลอดชีวิต สิ่งที่วดีอยากจะฝากนั่นก็คือ หลายๆคนไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นมันได้หล่อหลอมชะตาชีวิตของตัวเองมา ดังนั้นถ้าชะตาชีวิตหรือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในชีวิตเนี้ย คุณไม่แฮปปี้ นั่นแปลว่าคุณได้สร้างความเคยชินในแบบนี้ไว้ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมัน ไม่รวยสักทีมันยากจนอยู่นั่นแหละ ย้อนหลังไปให้ดูกระบวนการสร้างในอดีตของคุณว่าคุณได้ใช้กระบวนการสร้างด้วยความเคยชินในการสร้างความยากจนผ่านกระบวนการทางความคิด กระบวนการในการสร้างด้วยคำพูดและกระบวนการสร้างด้วยการลงมือทำเต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อมันจึงทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยได้รับสิ่งที่คุณไม่ต้องการ